พุ้นน่ะ ยาวอาดลาด
อันนี้ก็ผักกาดหัว
เออ อันนี้ผักกาดหัว นี่ผักกาดหัว มีทั้งบักถั่วดินปลูกสะสมกันไว้ ถั่วดิน ไปไปไป เพิ่นสิพาไปเบิ่ง หลายอย่างอยู่ มีฮอดนาข้าว ครบวงจรเลยวันต่อมานี่ มีทุกอย่าง
ข้าวโพด
ข้าวโพดก็มี ข้าวโพดหยังเนาะนี่แหม
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว เอา คิดว่ามันสิออกตอนใดเนี่ย ฝักมันน่ะ
เนี่ยเริ่มจะออกแล้ว ออกดอกหัวแล้วนี่
เออ สงกรานต์ทันบ่
ทัน
สงกรานต์คือสิบ่มีเนาะปีนี้เนาะ โควิด 19 กำลังระบาด
โควิดระบาด
เออ แต่ว่ากำแพงเพชรเฮาบ่ทันมีครับ ตอนนี้ผมก็มาถ่ายทำแทน <coughs> ผู้สาวเฒ่า เพราะว่าติดภารกิจอยู่มาบ่ได้ ผมเลยมาถ่ายทำวิดีโอแทนลาวว่าซั่นน่ะ
ถั่วฝักยาวกำลังปลูก
ถั่วฝักยาวก็มี กำลังขึ้นเลยนี่ ถั่วฝักยาว
ป่าข้าวโพด
นี่ป่าข้าวโพดของเราวันน่ะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายอย่าง เราปลูกไว้
ปลูกได้เกือบเป็นไร่พุ่นละ
เออ บักแตงโมนี่จักไร่ ปลูกไว้ทั้งหมด
แตงโมนั่น 3 ไร่ เฮ็ดย่อมๆ
เออ เออ เออ
ต้นน้อย
เออ ไปเฮ็ดไป ดีแล้ว ดีแล้ว ยามแล้งเนาะ
ออกดอกก็ออกฝักพร้อมเด้อ
เออ ยามแล้งเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ปีนี้บ้านเฮาแล้งคักบ่
แล้งคัก
เออ
ฝนตกตั้งแต่เดือนที่แล้ว
บ่ตกมาจักเทื่อเลยบัดเถาะ
ตกมาอีก
อันนี้ก็อาศัยน้ำบ่ออย่างเดียวบัดเถาะ
น้ำบ่ออย่างเดียว นี่ปลูกมันกลมกลืนกันแล้ว ทั้งบักอือทั้งบักถั่วดิน
เพิ่นว่าปลูกกลมกลืนกันพะนะ ปลูกหลายอย่างรวมกันพะนะ มันกลมกลืนกัน หลายพันธุ์หลายอย่าง
ที่ต้องพูดมัน แตงไทยมัน
อันนี้บักเขือเทศก็มีตัวนี้
เขือเทศก็มี
มะเขือเขีย อันนี้คือมะเขือเขียนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่ามะเขือเขีย ภาษาไทยเรียกว่ามะเขือเทศ ปลูกเยอะแยะเลย
อันนี้แตงไทยนี่
อันนี้แตงกิ่ง ภาษาอีสานเรียกแตงกิ่ง ตำส้ม โอ้ แซ่บแซ่บ สมัยแต่กี้พ่อแม่ตำใส่เปียกดูเนาะ
เอ้ย
โอ้ แซ่บ ตำบักแตงกิ่งอะ แตงไทยครับ แตงไทย แตงไทย
แตงไทยแต่ลาวปลูก
เออ แตงไทยแต่ลาวปลูก
ไปทั่วที่
เออโอ้งามงาม โอ้สงกรานต์เราตั้งเป้าหมายไว้ยังคักเลยนี่ ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยวันเนาะ
หมูนี่สิขายหน่วยสุกมัน ปลาแตงกรอบอีกปลาหนึ่ง
แตงกรอบอีกปลาหนึ่งปลาใหญ่ครับปลานี่ปลาที่เพิ่นเก็บขายทุกมื้อครับนี่ มื้อละ40โล50โลเพิ่นไปขายทุกมื้อ ขายตามหมู่บ้านของเฮานี่ล่ะ บ้านบางบัวแน่ท่าค้อแน่ เพิ่นใส่มอเตอร์ไซค์เร่ขายนำหมู่บ้าน ขายดีบ่ครับแต่ละมื้อนี่
ขายดี
โอ้
เพราะ เป็นโรคโควิดแล้วคนบ่กล้าออกจากบ้าน
เออ
ต้องเอาไปส่งฮอดบ้าน
เออ
นั่นก็เอาคนนี้ก็เอาขาดผักกิน
เออ
ก็เลยดีอีกครั้งหนึ่ง หาผักไปส่งเขาเจ้า
ไปส่งตอนไหนตอนไหน
ส่งตอน บ่าย 4 โมง
ไปส่งบ่าย 4 โมงมันเนาะ พอดีแลงเขาพอดีเนาะ
แลงเขาแลงพอดี
เออเขาแลงพอดี ผู้ซื้อไว้ไว้เฮ็ดแลงก็ไปแต่ตำสมกินสวย แซ่บ
เขือเทศก็มีหลายรุ่นเด้อ
อันนี้รุ่นไหนแน่เนี่ย
นี่มันรุ่นน้อยปลูกใหม่ รุ่นใหญ่แล้วก็จะเป็นหน่วยแล้ว เขือเทศ มีฮอดกระเจี๊ยบ
บักกระเจี๊ยบ
มาฮอดนี่มีกระเจี๊ยบ โพดข้าวเหนียวและข้าวโพดเทียนนี่ปนกันอยู่นี่
โอ้ทั้งข้าวเหนียวทั้งเทียนนั่นล่ะ เฮายังไปเบิ่งบ่อน้ำกันนะไปทางใด ไปเบิ่งบ่อน้ำที่เพิ่นผลิตน้ำออกมาเลี้ยงหล่อเลี้ยง พืชเกษตรของเพิ่นมันเถาะ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดได้เพิ่นมีบ่อน้ำ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อน้ำเพิ่นโอ้
เขาพร้อม
อันนี้เขาเพิ่นกำลังสิออกกำลังสิเกี่ยวมันสิออกครับ เออ เพิ่นเอิ้นข้าวปังมันเถาะ ข้าวปัง เจ้าได้เพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว หลายหลายหลายอยู่ หลายหลายอยู่10 ไร่พุ่นนะ หลายหลายอยู่ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อบาดาลเพิ่น ที่เพิ่นเอาน้ำมาเลี้ยงการเกษตรของเพิ่น
หลายอย่างดูแลบ่ทั่วถึง ให้น้ำให้ปุ๋ย
พี่น้องเฮาได้เบิ่งการเกษตรครั้งนี้ก็ ติดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป้งเป้งให้นำเลยนะครับพี่น้องเด้อ พวกผมสิได้มีกำลังใจทำงาน ถ่ายทำวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ตอนใหม่ไปเรื่อยๆโอ้ยเมื่อย ย่างแค่นี้ก็เมื่อยห้าขวบไง คนก็มาเที่ยวชมการเฮ็ดเกษตรพืชไร่ของลาวหลายหลายคน อันนี้คือบ่อน้ำที่ผลิตน้ำออกไปเลี้ยงการเกษตรของลาววันเถาะ เทิงข้าว เทิงบักถั่ว บักอือ บักแตง ลาวเฮ็ดไว้นี่วันเถาะ เป็นบ่อน้ำบักใหญ่ บ่อน้ำบักใหญ่ โอ้ โอ้ เลิก บักเลิกเลยเนี่ย โอ้ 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 น้ำออกดีบ่นี่
ออกดี
เครื่องคูโบต้าติ
4 วากว่าพุ่นน่ะ
เออ 4 วากว่าพุ่นน่ะ อันแปลงนะพี่ปลูกหยังแน่นี่
บักพริก บักถั่ว ผักยาว
ไปเฮาไปเบิ่งจักคราวหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องสนใจก็มาเลือกซื้อเลือกชมเลย
ปลูกบักพร้าวน้ำหอมกำลังปลูก
บักพร้าวน้ำหอมก็มี ปลาก็มีในบ่อนี่ ในร่องน้ำเพิ่นเลี้ยงปลาพร้อม บักขามป้อม
ปลูกบักม่วงไป 100 กว่าต้นนี่ กำลังปลูก
โอ้ ข้าวสิได้เกี่ยวแล้ว เหลืองแล้ว สิได้เกี่ยว